ต่อไปก็ยิ่งดีขึ้นกว่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่บารมีท่านทักษิณหรอกครับลูกสาวท่านทำงานได้อย่างเต็มที่ความสามารถผมเชื่อว่าคุณพ่อก็คงให้คำแนะนำเป็นเรื่องปกติซึ่งเราห้ามไม่ได้หรอกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องบวกขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง
อวยยศกันเต็มที่นะคะ วิสุทธิ์ชัยนรุณจากพรรคเพื่อไทย บอกว่าที่ผลโพลนิด้านี่นะคะ แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่ง เกิดจากเรื่องของผลงาน เกิดจากความสามารถล้วนๆ ไม่มีบารมีของทักษิณเลยสักนิดค่ะ
พี่วิสุทธ์ถามถึงเรื่องโพลหน่อยนะครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีมาเป็นอันดับหนึ่ง ยังจะมีคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบารมีคุณทักษิณอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ท่านทักษิณไม่ได้ทำหน้าที่ในรัฐบาล วันนี้นายกแพทองธารเนี่ยก็เข้ามาเป็น คนก็จะเห็นว่า มันมีบวกขึ้นทุกด้าน นะฮะอย่างเช่น หุ้นนี่ก็ขึ้นไปเยอะแยะ นะหลังจากที่ ออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนไปดูปัญหาเรื่องน้ำท่วม ไปพบปะพี่น้องประชาชนทำงานอย่างหนักเนี่ยก็ได้รับความชื่นชม รวมทั้งเงินหนึ่งหมื่นล็อตแรกที่ออกไปชาวบ้านก็เฮกันทั้งประเทศมีความสุขต่อไปก็ยิ่งดีขึ้นกว่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่บารมีท่านทักษิณหรอกครับลูกสาวท่านทำงานได้อย่างเต็มที่ความสามารถผมเชื่อว่า คุณพ่อก็คงให้คำแนะนำเป็นเรื่องปกติซึ่งเราห้ามไม่ได้หรอกนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องบวกขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ
ในส่วนของพรรคยังต้องปรับปรุงอะไรไหมครับเพราะว่ายังอาจจะตีตื้นพรรคประชาชนยังไม่ได้
ผมผมว่ามันย้อนแย้งอยู่เพราะที่ระหว่างพรรคกับตัวบุคคลนะผมมั่นใจว่าวันนี้ที่เราทำงานกันในคณะรัฐบาลทั้งหมดเชื่อว่ามันก็อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนจะเห็นได้จากทีมนายกลงไปพื้นที่เชียงรายเชียงใหม่ก็ไปกันทุกพรรคหัวหน้าพรรครัฐมนตรีทั้งหลายไปกันหมดอันนี้ก็ก็จะเห็นว่าความสามัคคีมันมีอยู่นะชาวบ้านก็อยากจะให้รัฐบาลเข้มแข็งนะที่ทำงานกันเป็นทีมแบบนี้ นะไม่ใช่ว่า เลือกคนไม่เลือกพรรคไม่ใช่หรอกครับวันนี้ผมฟังกระแสจากประชาชนมันตรงข้ามจากโพลที่ออกมาครับ